สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านนะครับ ตอนนี้ก็อากาศเย็นๆสบายๆนะครับ ฝนเพิ่งตกไปนะครับ และวันนี้เป้จะมาสอนดูรถตู้มือสองดูยังไงไม่ให้โดนหลอกนะครับ จะได้ไม่โดนต้มนะ ในยุคนี้นะครับ ผมบอกเลย บอกเลยว่าเดี๋ยวนี้นะครับ รถย้อมเยอะมากนะ รถย้อมเยอะ รถไม่ตรงปกเยอะมากครับ ผมบอกเลย วันนี้จะมาสอนดูพาดูนะครับ ว่ารถตู้มือสองมันดูยังไงนะครับ ไม่ให้โดนต้มไม่ให้โดนหลอกนะครับ แชร์ไปนะครับว่าคลิปนี้ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะ แชร์ไปกดไลค์ติดกดติดตามไว้เลยนะครับ วันนี้เป้สอนดูแบบละเอียดทุกจุดทุกอนูนะครับ เครื่องเดิมเป็นยังไง สีเดิมเป็นยังไง เล่มมันตรงไหม รถมันต่อต่อมาหรือเปล่า สีเดิมไหมเครื่องเดิมไหมมาเดี๋ยวนี้ไขข้องใจกันพามาดูเลยนะครับ มา วันนี้ เป้ก็ อยากแชร์นะครับ ที่พูดบ่อยๆว่าเกรด A อ่ะเกรด A นะเกรด A เกรด A แล้วมันเกรด A ยังไงมาดูอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพาดูทีละจุดนะครับ เดี๋ยวพาดูทีละจุดเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้ดูก่อนนะครับ เดินดูรอบๆรถนะครับ เดินดูรอบๆรถนะครับ สีรถเป็นยังไงบ้างนะครับ สีมีด่างอะไรไหมนะครับ เดินดูไปเรื่อยนะ ดูความเดิมนะครับ ดูความเดิมนะ ว่ามีอะไรดัดแปลงหรือเปล่านะครับ รถเนี่ยมีอะไรดัดแปลงไหมนะครับ มันเดิมไหมอ่ะอย่างแรกดูสีก่อน นะครับ ดูตรงที่มีแสงแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าตรงไหนมันสีมีสีมีด่าง มีรอยลักยิ้มอะไรไหมนะครับ เดินดูรอบๆหนึ่งรอบนะ เดินดูก่อนนะครับ แล้วเปิดประตูดูซิ อ่า มีเสียง เอส อาร์ เอส อาร์ ไหมอ่า ลองปิดดูซิ ลองปิดดู อ่า โอเค อ่าหนึ่งรอบจบนะครับ คราวนี้ มาดูนะมาดูต่อ นะครับ มาดูตรงไหนนะครับ มาดูห้องเครื่องนะครับ โหลดป้ายแดง โหลดภาพจากป้ายแดงมาเลยนะครับ ว่าห้องเครื่องสภาพมันเป็นยังไงนะครับ การวางตำแหน่งของอุปกรณ์ต่างๆ มันอยู่เดิมๆตามเหมือนรถป้ายแดงหรือเปล่า อ่าตำแหน่งหม้อพักหม้อน้ำอยู่งี้ไหมกรองอากาศอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อ่า ดูนะครับ ดูให้หมดเลยนะครับ เอามาเทียบกันเลยนะครับ ตัวเครื่องเป็นตัวฝาครอบ ดี โฟร์ ดี แบบนี้ไหมนะครับ นี่ ท่อ มันรั่วมันแตกมันร้าวมีรอยหรือเปล่า อ่า ชุดชุดไฟ อ่า พวกควบคุมรีเลย์อยู่ตรงนี้ครบไหมกองโซล่าอยู่ครบหรือเปล่าแบบนี้นะครับ นี่กองโซล่าตรงนี้ตัวดักอ่าเรียกว่าเป็นตัวดักน้ำเนาะอยู่ครบไหมนะครับ และก็ ถ้าอยู่ครบแล้วอ่ะมาดูตรงไหน ดูหัวน็อตสิมันมีรอยแกะมีรอยไขหรือเปล่า อ่าดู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 นะครับ มีรอยไหมไม่มีเนาะถ้ามีมันจะมีรอยบิ่นๆนะอ่า แบบนี้ไม่มีนะอ่าเดิมนะครับ แล้วก็ หัวน็อตแก้มแก้มซ้ายเนี่ยปกติมันจะต้องไม่โดนถอดอยู่แล้วถ้ามันไม่โดนชนตรงนี้นะแบบนี้ดูแล้วดูดูดู ส่องเข้าไปดูครับ อ่า เดิมๆนะเห็นไหมเดิมๆนะครับไม่มีรอยแกะอ่า แล้วคราวนี้ก็มาดู คานนะครับคานแก้มคานหน้าคานหน้านะคานต่างๆพวกนี้เอ๊ะมันมีรอยซีลต่างๆเนี่ยมันมีไหม มันซีลในโรงงานเป็นแบบนี้หรือเปล่าอ่า มันมีรอยอ้าไหมไม่มีนะ ถ้ามันโดนชนมามันจะมีรอยอ้ารอยเชื่อมนะครับ ไม่มีนะนี่ครับ สปอตเดิมๆอยู่ครบเลยอ่า แล้วก็พวกคานรับแรงตรงนี้นะครับ นี่ด้านใน ตรงนี้นะครับ นี่ มันมีรอยบิดรอยชนอะไรไหมนะครับ ดูให้หมดนะ อ่า คานหน้าเดิมๆหรือเปล่า หัวนงหัวน็อตมีรอยแกะไหมนะครับ คานหน้าเดิมหรือเปล่าอ่าดูนะครับ ดูไปดูไป ไล่ดูทีละจุดช้าๆนะครับไม่ต้องรีบนะ เราไปดูรถมือสองที่ไหนแล้วเขาเร่งรีบให้เราจะเอาจะเอาอย่างเดียวเนี่ยอันนั้นก็บอกเลยอย่าไปซื้อนะครับ หัวน็อตเดิมๆไหมอ่ะดูมีรอยแกะเปล่าดูนะครับ ดู อ่า เดิมนะครับ เดิมๆคันนี้ขาดอะไร จริงคันนี้ก็ขาดนะครับ ขาดฉนวนหุ้มตรงนี้นะนี่ไม่มีนะเห็นไหม ฉนวนหุ้มอ่าเป็นฉนวนอ่าการความร้อนนะหุ้มตรงนี้นะไม่มีอ่าแต่ไม่เป็นไรเราจะได้เห็นว่าฝามันเดิมหรือเปล่านะครับสปอตเดิมๆนะครับอ่าฝาเดิมเนี่ยมันเป็นเห็นไหมโตโยต้าผมเคยบอกไปเนาะนี่ฝาเดิมนะครับโลโก้โตโยต้าตาปั๊มนี้อยู่ครบโอเค มอกโรงงานอ่าอยู่ครบนะสติกเกอร์นะครับของเดิมอยู่แล้วไม่ใช่รอยแกะมาแปะใส่นะ ถ้าทำสีมันต้องแกะออกตรงนี้นะครับอันนี้เดิมๆนะสีไม่ด่างนะด้วยนะสีไม่ด่างนะครับ โอเคฝาเดิมแล้วคานหน้าเดิมนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดเลยตรงนี้เดิมนะ ซีต่างๆเนี่ยดูให้หมดนะนี่เดิมๆนะครับเดิมๆเลยคานรับแรงต่าง body ต่างๆเดิมหมดเลยนะครับ คราวนี้ไปดูอะไรอีกนะครับ ไปดูโครงสร้างหน่อย เปิดประตูเปิดประตูดูเปิดมานะครับแกะนะครับเราต้องแกะนะนี่ครับเสา A เสา B ชนมาหรือเปล่าแกะดูแกะเลย แกะนะครับเจ้าของไหนไม่ให้แกะจะไปซื้อแล้วไม่ให้แกะอย่านะครับอย่าซื้อ แกะดูเลยครับซูสปอตเป็นอาร์ครูปเอามือลูบดู คมคมไหม อ่า คมคมป่ะโอเค ไม่ใช่รอยแบบเฮ้ยเป็นรอยแบบจางๆแบบลูบไปไม่คมเลยอ่ะอันนั้นเป็นรอยปลอมนะ แล้วดูถ้าไม่ชำนาญดูด้านในนะครับ ดูด้านในนะด้านในเนี้ยมันจะมีรอยเชื่อมไหมไม่มีนะถ้ามีนะบอกเลยว่าช่างทำมานะ นี่ครับเดิมๆสปอตเดิมๆเห็นไหมข้างในไม่มีรอยเชื่อมเลยเห็นไหมครับ เนี่ย ดูนะครับดูให้หมดเลยนะครับ อ่า แกะดูให้หมดนะครับ หัวนงหัวน็อตมีรอยแกะมาหรือเปล่านะครับ อ่า โครงสร้างเดิมนะครับเดิมๆอ่า อ่ะเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีเดียวแล้วกันมันมันเยอะมันเยอะ คราวนี้ไปดูไหนอีกนะครับ ซุ้มล้อ มีรอย body อะไรไหมมีรอยแบบรอยบุบแบบมันแบบแตกต่างจากของเดิมไหมนะครับดูเลยมีไหมไม่มีหัวนงหัวน็อตไม่เคยแกะนะไม่เคยขายนะโอเคเดิม ยางก็ จริงๆมันไม่จำเป็นเท่าไหร่ยางนะครับเราเปลี่ยนเอาก็ได้ ให้เขาเปลี่ยนให้ก็ได้ถ้าเปลี่ยนปียี่สิบสองปียี่สิบสามอะไรพวกนี้ พอท้ายเปิดมานะครับดูอะไร ดูความเดิมก่อนเลยนะครับอย่างแรกโอเคสวยเดิมไม่คดไม่งอนะ ดูดู body ตรงนี้ครับนี่ ซีลซิลิโคนตรงนี้เม็ดอาร์คเดิมๆคมนี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเม็ดตรงนี้เจ็ดเม็ดนะ ทางซ้ายเจ็ดเม็ดนะครับอ่าซีลกันรั่วอยู่ครบนะครับอ่ามาดูทางขวาหน่อย เม็ดอาร์ค หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครบนะครับอ่าโอเคครบ เหมือนกันซีลกันรั่วอยู่ไหมอยู่ครบนะครับ หัวน็อตเดิมไหมอ่าเดิมไม่มีแกะไม่มีไขนะครับซีลกันรั่วอยู่ครบ ถ้าซีลกันรั่วไม่มีนะผมบอกเลยว่าน้ำรั่วเข้ารถได้เลยนะครับและนะครับ ถ้ามันซีลกันรั่วไม่มีแสดงว่ารถเคยถอดอาจจะเคยถอดไปทำสีมานะครับ ไฟท้ายเดิมๆนะครับนี่ไม่รั่วไม่ร้าวไม่แตกอ่า แล้วก็นะครับแล้วก็ ดึงตรงนี้ดูดึงหน่อยโอ้อันนี้มันค่อนข้างจะแน่นนะ แกะดูหน่อยดิแกะดูหน่อย นะครับ แต่มันใส่ยากไม่ใช่ไม่อยากแกะนะครับอ่าเดิมๆนะ แต่บอกเลยครับมันมีคราบดินครับสนิมตรงนี้มันเกิดพวกอ่าเรียกว่า มันเป็นคราบดินนะ ดินเศษใบไม้ไม้หินทรายนะครับแสดงว่าแม่บ้านเนี่ยหรือคนที่เขาดูแลรักษาเขากวาดลงมาด้านหลังนะพอลงมาเนี่ยขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นเต็มเลยไหม อืมเป่าออกเลยอ่ะ เดิมแต่เดิมนะเดิมนะครับเดิมๆอ่า ดูเลยนะครับนี่เดิม ใส่ยากนะเดี๋ยวมาใส่นะครับเดี๋ยวมาใส่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมาใส่นะมาใส่ยาก ไม่น่าแกะเลย ใส่ยาก ต้องใส่สองมือนะมือเดียวไม่ได้ อ่ะ คราวนี้ดูประมาณนี้รอบๆแล้วแล้วก็ดูเบาะภายในอยู่ครบไหมอ่ะอยู่ครบนะ แล้วเข้าไปดูภายในกันมา ภายในก็ดูตรงนี้ครับนี่สปอตเป็นอาร์ตขอแกะเลยต้องดื้อหน่อยแกะนะครับแกะ แกะดูนะครับแกะดู อ่า แกะดูให้หมดนะครับแกะดูเลยนะครับสปอตเดิมไหมโดนชนเมื่อไหร่โดนต้นตุ้มนะครับ เม็ดอาร์คมันต้องไม่มีแล้วมันต้องทำใหม่พอทำสีใหม่มันจะไม่ใช่รอยเม็ดอาร์คแบบนี้ ดูครับดูดูเดี๋ยวแซะมันอ่าเห็นไหมกล้องเห็นไหม อ่ามันไม่เห็นหรอมันต้องคมๆนะนี่ เม็ดอาร์คเดิมๆคมๆทุกเม็ดเลยนะครับเห็นไหมครบๆเลย นะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆครบๆนะครับโอเค เม็ดอาร์คครบอยู่นะ อ่า สภาพเดิมนะครับเม็ดอาร์คก็อยู่ครบนะครับ แล้วก็นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ที่ให้ดูนะครับ ดูรางน้ำตรงนี้นะครับนี่ มันเลื่อนปิดได้ปกติไหมนะครับนี่ ตรงนี้นะครับรางน้ำเวลามันเลื่อนปิดประตูมันเลื่อนปิดสนิทหรือเปล่านะครับมันเลื่อนได้มันก็แก๊กก็แก๊กไหมถ้ามันเลื่อนติดขัดนะก็แสดงว่าอาจจะเคยโดนชนมาแล้วทำมาไม่ดีนะ มา ดูแล้วแล้วต่อไปดูอะไรอีก ขอเก็บก่อนนะเก็บหน่อยเก็บหน่อย เดี๋ยวจะเยอะแล้วทั้งคันแล้วนะครับแกะทั้งคันแล้ว อ่ะ คราวนี้ก็ดูระบบไฟต่างๆนะครับ ภายในนะว่าไฟทุกอย่างมันใช้ได้ปกติเปล่านะครับ มันใช้ได้หรือไม่นะครับ นี่ครับใช้ได้ไหมอ่าก็เช็คประมาณนี้ครับ ก็เช็คดูนะ อ่า ประตู ประตูด้านซ้ายนะครับ เช็คแบตด้วยนะ ว่าแบตมันอยู่ครบหรือเปล่าแบตตรงนี้นะครับ นี่ มันมีกล่องแบตอยู่นะนี่ครับ เช็คปีแบตนะ ถ้าปีต่ำกว่าสองปีก็บอกให้เขาเปลี่ยนให้เราด้วยนะ บอกให้เขาเปลี่ยนให้เราด้วยนะคนขายนะครับ เขาต้องเปลี่ยนให้เรานะ ผมบอกก่อนนะ อ่า แล้วก็เก็บให้เหมือนเดิมด้วยนะครับ ประมาณโดยประมาณประมาณนี้นะครับ ในการดูนะ แล้วก็ไปเช็คเรื่องระบบไฟต่างๆนะครับ ไปเช็คให้หมดด้วยนะ อ่า อ่า อืม อ่ะ โครงสร้างก็ดูประมาณนี้ครับเสา A เสา B ด้านหน้า แล้วก็แผ่นเพจตรงนี้อยู่เดิมครบแบบนี้นะครับ นี่ เดิม อ่า นี่คือการดูนะครับรถตู้นะ แล้วก็นะครับลองสตาร์ทดูหน่อยว่าถ้ารถสตาร์ทแล้วเป็นยังไง เสียงเครื่องเป็นยังไงนะครับ อ่ะเรามาลองสตาร์ทกันดู ลองเหยียบเบรกสตาร์ทเอ๊ะมันสตาร์ทติดไหมปกติไหมระบบไฟใช้ได้หรือเปล่านะครับ อ่า ลองสตาร์ทดูนะครับ นี่ครับ ลองเอาเบรกมือลงซิมันหายไหมนะครับ สถานะมันหายเปล่า อ่าหายนะ แล้วต้องลองคงลองขับดูนะครับ ระบบไฟต่างๆใช้ได้ไหมแอร์เย็นหรือเปล่าเอามืออังดูนะครับ นี่เปิดแล้วแอร์เย็นไหมนะครับ แอร์เย็นไหมเราต้องไปดูว่าพัดลมแอร์คอมแอร์ทำงานหรือเปล่านะครับ คอมแอร์ไม่ทำงานเกิดจากอะไรบ้างหลายอย่างนะครับ น้ำยาหมดหรือไม่ก็ พัดลมพังอะไรพวกนี้หม้อนงหม้อน้ำมันเกิดได้หมดนะครับ เนี่ยแอร์เย็นปกติโอเคใช้ได้นะครับ คันนี้นะนี่อันนี้มีอันนี้เสียนะนี่นี่ ตัวล็อกกระจกหลังเสียนะนี่เห็นไหม อ่ะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ คันนี้เป็นไฮเอทเนาะปีสิบเก้า แปดแสนแปดหมื่นเก้าพันนะครับ ไมล์หกหมื่นโล ขายไปนิดนึงขายนิดนึงคันนี้ยังว่างคันนี้ยังว่าง เกียร์ manual นะ หก speed นะครับโคตรใหญ่โคตรกว้างหน้ายาวนะครับ แบบนี้ อ่า เบาะหนังนะเบาะหนังนะกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้เลย ไอแบ็กมีให้ครบเลย อ่ะคันนี้ก็เดิมนะครับเดิมๆนะ ใครหาอยู่นะ ก็คันนี้ทักมาได้นะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปการสอนการดูเนาะ สอนดูนะการสอนดูนะครับ คันนี้ก็เดี๋ยวนะมีสายพานดังด้วยนะเดี๋ยวเปลี่ยนสายพานนะครับเพราะที่สายพานสายพานดังนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ หรือว่าชอบการ แชร์วิธีการดูรถมือสองแบบนี้นะครับรถตู้นี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเนาะวันนี้ก็ขอตัวนะครับลาไปก่อนกับกับที่การดูรถมือสองนะครับ ง่ายๆนะครับในสิบนาทีนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ